เฮ้ยเฮ้ยหน้าตาน่ากินอยู่นะ
ลองกินดูเฮ้ยอะไรอ่ะกลายเป็น
เฮ้ย
game mode 3
เฮ้ยเรา game mode 3เที่ยวโคตรโกงอันนี้
โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะคนแต่เอาชีวิตรอดของเรามันไม่เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะทุกคนก็
ยาย อืม
อันนี้เราจะเพิ่มแอปเปิลที่สามารถ craft ได้จากเกือบทุกอย่างมานะทุกคน
เฮ้ยแอปเปิ้ล
ใช่ปกติเราจะเคยกินกันแต่แอปเปิลทองใช่ไหม
มะละกอกล้วยส้ม แล้วก็มะละกอกล้วยส้มด้วย
ใช่แล้วก็มีมะละกออะไร
ใช่
โอเคทุกคนอย่างแรกเลยเราต้องไปขุดหินตัดไม้เพื่อที่เราจะทำเป็นโต๊ะ craft แอปเปิลนะทุกคนดังนั้นไปตัดไม้กันไม้อยู่ไหนวะ
ไป
biome นี่ไม้อยู่ไหนเราเกิดตรงหมู่บ้าน
โห
NPC พอดีนะทุกคนเดี๋ยวผมขโมยเตียงมาด้วยเลยแล้วกัน
ขุดบ้าน NPC แล้วกัน
ได้หมดเลยแป๊บนึงขอขโมยบ้าน NPC เผื่อมันมีของนะทุกคนกล่องอะไรเงี้ยนี่ไงไม่มีอาหารมีเกาะด้วย
เกลือไหม เฮ้ย
นี่ไงโอ้โหอุ่นเลยมาทุกคนตรงนี้มี iron golem เดี๋ยว
เวอร์ ปนปนปน ฮึบฮึบ
หาของก่อนแล้วกันแป๊บนึงเฮ้ยมี potato potato นี่สำคัญเราสามารถเอาไปทำเป็นแอปเปิลได้
อ้าว potato ก็ได้เหรอ
ได้เราสามารถทำได้จากหลายๆอย่าง
โอ้ my god ที่ขุดหินด้วย
จะทำที่ขุดหินแล้วก็ขอตัดไม้หน่อยขอที่ขุดหินหน่อยเดี๋ยวไปขุดหินให้
อ่ะเอาไป
หินอยู่อ๋อหินอยู่นู่นในภูเขาเจอแล้วเราน่าจะต้องขุดมาอย่างน้อย
ปึ๊บ เท่าไหร่
หลายอย่างหลายอันอยู่1จำไม่ได้1 2 3 4 5
กี่อัน
5 6 7 8 8อันแป๊บนึงกำลังขุดแล้วเราก็ต้องขุดอีก8เพื่อที่เราจะเอาเตาเผาแต่เตาเผาที่นู่นเหมือนจะมีอยู่ในหมู่บ้านอยู่นะ
ปึ๊บ ปนไปปนเอา
เดี๋ยวเราค่อยไปปล้นนะโอเคครบแล้วไปโต๊ะครับอยู่ไหนโต๊ะครับอยู่ไหนจ๊ะ
ปึ๊บ นู่นไกลเลย
โอเคเดี๋ยวเราใช้โต๊ะครับโอ้ยอย่าตีโอ้ยโอเคโต๊ะครับอยู่นี่ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราทำปุ๊บเป็นอันนี้
บูทบูทลมบูทลม ปึ๊บ
ท่านมีเชื้อเพลิงไหม
อ่ะนี่
โอเค potato นานายแต่แอปเปิลมันน่าจะหายากนะคนเรา keep แอป
อย่า เสก อีกแล้วพลังพระเจ้า
เปิลไปเลยแล้วกันเอาไปคนละ64ลูกเลย
กินเลยละกันหิว
biome นี้มันไม่ปลูกข้าวกันเหรอหรืออะไร
เนี่ย potato นี่ไงเอ้าอยู่ตรงนี้
อ๋อ
สงสัยน่าจะแก่แล้วตาถั่ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอเคทุกคนเราไปดูที่เผากันดีกว่าพอมันเผาเสร็จหรือยังนะทุกคน
ปั๊บ
โอเคทุกคนเราก็จะได้เป็น smooth stone นะทุกคนเราต้องให้ได้ smooth stone
เริ่มจะเป็นเริ่มเลยเอาล้อ
โอ้ยโอเคทุกคนขาดในเดียวนะทุกคนเราก็จะสามารถซ้ำได้นะทุกคนอันนี้คือบ้านใครเนี่ยว้ายน้ำ
เอา น้ำแตกน้ำแตกอุดอุด
เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย
นี่ไงเสร็จแล้ว
เฮ้ยด้านล่างมีห้องด้านล่างมีห้องไปแล้วเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงด้านล่างมันจะเป็นที่ซ่อมแซม
มีห้องดู
NPC นะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ที่ผมมาผมก็จะเก็บแอปเปิลทองแล้วก็เอาไปกินนะทุกคนเพราะกันนะยา
โอ้ยเพิ่งรู้ เอ้ามันมีตรงนี้ด้วยเฮ้ยเฟี้ยวเลย
ใช่ ไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยเล่น
เราได้หินแล้วเราเก็บหินมาแล้วนี่ทุกคนผมจะทำอย่างนี้ปุ๊บ
ยังไงทำยังไง
ชึบ ระหว่าง smooth stone 3อันด้านล่างโต๊ะ craft ตรงกลางและหินล้อมรอบที่เหลือนะทุกคนเราก็จะได้เป็น
เป็น
custom crafter
โอ้ย อุ้ยหน้าตาโอ้โห
ใช่ทุกคนเราวาง
ปุ๊บปั๊บรับโชค
แล้วเราก็อันนี้มันเอาไว้สามารถ craft พวกแบบแอปเปิลอะไรอย่างงี้ได้เดี๋ยวแพทเห็นปะมันขึ้นไหม
อืม เห็น
ชึบทำอย่างงี้เราก็จะได้
อุ้ย
แอปเปิล potato
โอ้โห สีไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่
แพท craft ได้ไหมแพทลอง craft ดู
ได้อ้าว
ล้อมรอบล้อมรอบเลย
ล้อมรอบ
ใช่
อุ้ยได้กินแล้วเราจะเป็นไรอ่ะ
ได้ไหมแล้วลองกินดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่เป็น
เหมือนในคำอธิบายมันบอกว่ามันจะเพิ่ม4หัวใจให้เราทันที
ไม่เห็นเพิ่มไม่เห็นเพิ่มเลย
ใช่ก็เมื่อกี้เลื่อนเราไม่ลดไงเริ่มต้นนะทุกคนต่อไปเราจะไปทำอย่างอื่นกันนะทุกคนของเวอร์เช่นเดี๋ยวเราไปทำอันนี้ก่อนไหมไอซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้เอาดิในซอมบี้
เราไปทำซอมบี้เดี๋ยวเราไปหาดาบก่อนทำดาบก่อนดาบขอดาบหน่อย
อ่ะ
โอเคทุกคนไม้ด้วย
โอเคโอ้ยอยู่แล้ว
โอเคทุกคนเราทำดาบฟึบแล้วเดี๋ยวเรามาฆ่าซอมบี้กันนะทุกคน
ไป
ใช่เอ้ย
เนี่ยซอมบี้โอ้โห
นี่ไงอันนี้คือแอปเปิลทองปกตินะทุกคนเรามันไม่มีผลอะไรเลยนะแอปเปิลทองนี้เรากินไปก็
ขา ปลาอ้วน
อร่อยแบบนิดนึงมันก็เหมือนเดิมอะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาซอมบี้ฆ่าดีกว่า
ไหนจ้าซอมบี้ซอมบี้ของฉันอุ้ย
นั่นไงซอมบี้ของฉันของฉัน
มาของฉัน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 
ของฉันเอ้ย
ปึ๊บเอ้า
ได้
โอ้โหกำไดใครก่อ
เฮ้ยเราต้องใช้ creeper ด้วยนะ
เคยแย่งไม้ไว้เอามันเอามัน
ไม่ต้องได้นะทุกคนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคนเป็นของสเกลแพทมีกระดูกไหม
มีไม่มี
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะ craft กัน
มา
โอเคขอของหน่อยสิ
อ่ะ โยนแล้ว
ทุกคนก็จะเห็นในโต๊ะ craft
โอ้ยโอ้
โดนโดน
โดนโดนโดน
โดน
โดนโดน
โดนเอ้ย
<laughs> ตีผิดตัว
ไม่ได้ ทำของกันตกไว้
ง่ายง่ายเนื้อซอมบี้
โอเค เรามาดูในโต๊ะ craft นะทุกคนอย่างแรกเราจะทำเป็นซอมบี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บอ้าวอะไรเกิดไม่เกิด
อ๋อ
อ๋อคือ
เดี๋ยวทุกคนเราต้องเป็น Golden Apple
โอ้ต้องโกลเด้นด้วย
ลองใช้ Golden Apple อะ
อ่ะเนี่ย
Golden Apple หายหมดเลยเหรอ
ยี่อยู่ในตัว
ขอหน่อย
เมียนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการแยกร่างโคลนมัน
เสก เสกแล้วก็พอก
ก็หนึ่งนะแอปเปิลนี่เขาบอกว่าถ้าเอาเนี้ยให้ม้ากินม้าจะกลายเป็นม้าซอมบี้แล้วก็มันกับเราเท่าไหร่
กินเล่นแล้วกัน ม้าซอมบี้ อ้าวขอลองกินได้ไหม
ได้
นะ
เอาไป
ทำไมไม่เป็นผลดีอุ้ยเจ็บ
โอ้โอ้ลองดู
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่มีอะไรดีเลยโอ้ย
แดกเหล้าแดกยาโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ไม่ดีจริงของซอมบี้
โอเคต่อไปเรามาลองดูของสเกลกันบ้างดีกว่านะทุกคนปึ๊บ
ไหน
สเกลทำงี้ปึ๊บแล้วเราก็จะได้อุ้ยอันนี้สวย
ปึ๊บ โอ้ขาวโพลนเลย
อ๋อคือถ้าให้ม้าก็จะกลายเป็นม้าสเกลเหมือนกัน
เดี๋ยวเราค่อยลอง
แต่กินแล้ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเลยเนี่ยแก
จะอ้วกจะอ้วก
ไอของโง่ทั้งคู่เลย
หมันไส้โอ้ยมาดิปุ๊บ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 
โอเคเดี๋ยวเราลองค่ายร่างกันเลยไหม
เอาดิรอรอละรอละมาดิมาดิ
โอ้ ย ดีมากดีมาก
นี่เฮ้ย
โอเคได้พอดีเลยได้พอดีเลยมาอันนี้จะเป็น
โอ้ย
แอปเปิลดาบนะทุกคน
ไหนไหน
งงดิงงดิแอปเปิลดาบเป็นไง
แอปเปิ้ลมันเป็นรูปร่างไงอ่ะ
ไม่บอกเหมือนกัน
อ่ะ
มาตัว craft ปกติก่อนเราทำดาบเหล็กก่อนนะทุกคนทำดาบเหล็กปึ๊บแล้วเราก็เอาดาบเหล็กผสมกับแอปเปิลเราจะได้เป็น
ปึ๊บ ได้เป็น
มันเขียนว่าแอปเปิลธรรมดาปึ๊บเอาไปดู
แอปเปิ้ลธรรมดาเหรอโอ้
เห็นไหมมันเขียนว่าแอปเปิลแต่ลองกินดู
เฮ้ยแต่มันมีอะไรรอบๆด้วยโอ้โหโคตรเจ็บ
เจ็บจัด
ชอบความรุนแรง
โคตรเจ็บมันเหมือนแบบเรากินดาบเข้าไปนะคนมันเลยแบบเจ็บท้องอะไรเงี้ย
ไม่ดีเลย อ๋อแทงท้อง
ใช่
ตัว
แพทมี gunpowder ไหม
มีสองอัน
โอเคเอาอย่างเงี้ยนะทุกคนแอปเปิลที่เหลือมันน่าจะ
เอาของอารักเนี่ยไปด้วย
craft ยากนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ game mode เสกแล้วก็ craft ให้ดูเลยนะทุกคน
ได้เลย
แล้วก็ลองดูว่าแอปเปิลอะไรมันทำอะไรได้บ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเรียงลำดับความสำคัญจากกระจอกไปไอ้นี่นะทุกคนอันนี้น่าสนใจมากนะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นไข่ไก่ก่อนนะทุกคนแอปเปิลไข่ไก่
กระจอกอันนี้ไงอันนี้ตัวแรก เคย
E G G
EGG
เฮ้ยอันนี้ไข่ตัวอะไรวะต่อไปเราจะทำเป็นแอปเปิลไข่นะทุกคนคือวางไข่ล้อมรอบอย่างนี้
โอ้ย
แล้วก็วางแอปเปิลตรงกลางเราจะได้แอปไข่
แอปเปิล ฮะแอปไข่ขอดูไข่หน่อย
ใช่แอปไข่เอาดูไข่ไปเอาลองกินดู
อืมเฮ้ยโอ้ยเราเป็นแม่ไก่เราเป็นแม่ไก่เฮ้ยมันมีเสียงด้วย
เป็นไงมีไข่ไหม เฮ้ยออกไข่ โอ้โหอุ้ยเดินเดินเดินอยู่ออกไข่
เฮ้ยเมื่อกี้เอฟเฟกต์มันเพิ่มมาวิเดียวแล้วไข่ก็ออก
โอเคต่อไปเราจะทำเป็นอะไรดีแอปเปิลทอง glowstone นะทุกคน
สุ่ม เฮ้ย ขี้ ไหน
น่าสนใจมาก glowstone นะทุกคนโอเคเดี๋ยวดูในตัว craft เลย
อืม
ไม่ใช่นี่โอเค
โอ้
นี่เอาไป
อุ้ยโอ้โห
แล้วลองกินดู
โคสโตนเลย
เฮ้ยเรืองแสงเรืองแสง
โอ้ยโกวิ่ง2 นาที
เฮ้ย โคตรเฟี้ยว
ยาลูอุ้ยแต่เราปล่อยไก่ออกตลอดเลยนะ
เออว่ะเราวิ่งวิ่งอยู่เออว่ะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วไข่ออกไข่หลุดไข่หลุด
เนี่ย วิ่งวิ่งอยู่ไม่ปล่อย วิ่งขี้
ต่อไปเรามาทำ creeper ของ
อุ้ย
gunpowder กันหน่อยดีกว่านะทุกคนเพราะว่าอันนี้น่าสนใจมาก
ไหนโอ้ยขี้แล้วขี้ออกมาเป็นไก่
โอเคเราจะมาลองทำกันนะทุกคน เราได้มา8ลูกเอาไป
อุ้ย TNT
เอามากินใกล้ๆมากินใกล้ๆมากินใกล้ๆมากินใกล้
เดี๋ยวมันระเบิดใช่ไหม
ใช่ปึ๊บ
ปึ๊บปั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 ๊บ
โอ้ อ้าว
โอ้
เจ็บด้วย
ย เจ็บจี๊ดโหเชอ
โหอย่าไปหากินนะอันนี้เจ็บจริง
ลอยขึ้นเลยถ้าไม่มีบล็อกเรียบร้อย
จริงเอ้ยอันต่อไปนะทุกคนเราจะทำเป็น สลามไหมเอาสลามไหมสลามไหม
ได้ได้เราจะดึง
สลาม ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสลามอันนี้จะเป็นสลามยังไงนะทุกคนเราลองดู
ไหม หน่อย
นี่ไงสลามแล้วเดี๋ยวลองกินดูนะคนหนึ่งสอง
อุ้ยสีโคตรน่ากินอ่ะอุ้ยจัมบูททำไมมันจัมบูทอย่างเงี้ยหรือตกจากที่สูงแล้วไม่เจ็บโอ้ยตกจากที่สูงแล้วไม่เจ็บลองดิ
ฮะอะไร อ๋อเออว่ะเอ้ย
เฮ้ยดีดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
โคตรดีโคตรดี อันนี้โอ้ยแล้วอยู่ตลอดด้วย
ใช่ดีกว่าหลายหลายอันที่ผ่านมา
โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์ในการเอาชีวิตรอดต่อไปเรามาทำเป็นพลุกันดีกว่า
สวยสวย ไม่ออร่าออกมาจากตัวเลยเนี่ยอ้าวออร่าหายแล้ว
พลุ อ้าวหมดแล้วนึกว่าอยู่ตลอดโอเคต่อไปเรามาทำเป็นพลุกันดีกว่าทุกคน
ไหน
ครับไงวะ
ขี้เราจะออกมาเป็นพลุ
ชึบ
อู้
นี่เอาไปเป็นแอปเปิลพลุนะทุกคนลองกินดูนะหนึ่งสอง
อุ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเป็นของขวัญเลยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเท่จัดเท่จัด
อู้ Happy New Year
Happy New Year Happy New Year
เยีย
โอเคอันต่อไปเราจะทำเป็นแอปเปิลแมกมากันนะทุกคน นี่ไงได้4อันขอหน่อย
อุ้ย อ่ะอุ้ย
แล้วน่าขอเดาเลยน่าจะได้กันไฟนะทุกคน
โคตรเฟี้ยว ใช่กันไฟอุ้ยเราร้อนแรงด้วยอุ้ย
อุ้ยเราเดินแบบร้อนแรง
ดูดิปุ๊บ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 
ร้อนแรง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 
ร้อนแรงไฟเยอร์เราก็ไม่เจ็บด้วย
ใช่แต่น่ารำคาญเกิน
เผาเผาเผา
โอ้ยดีดีดีเอ้ยอันนี้เท่นะทุกคน แต่ไฟน่าจะไหม้อันนี้โอเคอันต่อไปเลยดีกว่าแพทเดี๋ยวมันไหม้
โอ้ยไม่เมาเอ้ยไม่ไหม้
อันต่อไปเลยเราจะทำเป็น ทำอันนี้ไปแล้วเราทำเป็นนี่แล้วกันนะ Crying Obsidian นะทุกคนของตอนนี้ของเริ่มน่าสนใจขึ้นทุกอันแล้ว Crying Obsidian ก่อนแล้วกันโอเค Crying Obsidian มันใช้มันทองอันนี้นะทุกคน
อู้
ขอหน่อย
อ่ะ
ลองกินดูนะทุกคน
ปุ๊บฮะไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ยดูดูดู
เกิด เฮ้ยเราร้องไห้เราร้องไห้
ดูดูตรงตัว อ๋อร้องไห้เหรอ
แล้วมันคือ Obsidian ร้องไห้
เฮ้ยเอาเราทำอะไรได้บ้าง
เออมันก็ได้แค่เนี้ยนะได้แค่เอฟเฟกต์ร้องไห้นะ
เอาลองตีดิเจ็บปะ
โอ้ย ก็ปกติ
อ้าว อะไรเนี่ยอุ้ยไฟไหม้ใครทำเนี่ยนะโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนแพท
ครับอุ้ยร้อนเลย
ลองกินดู
ครับ
นี่ไง
อ๋อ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 
อ๋อมันได้ที่เป็นบล็อกเท่านั้นนะทุกคน
เรา ใช่ใช่
อ๋อโคตรดีโคตรดีจะตายแล้วจะตายจะตาย
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะแต่มัน ร้อนแรงอะ
อันนี้มันไหลไง
หรือเราต้องกินสองอันพร้อมกัน
เออเรากินควบกันแล้วน่าจะเท่นะ
ใช่
โอเคเรามาดูอันต่อไปดีกว่าอันต่อไปนี่ผมว่าน่าสนใจอยู่ก็คือ
ไหน
แอปเปิลทองที่เป็นขวดเลเวลนะคน
ขวดเลเวล
เรามาดูที่โต๊ะครับ
น้อย
ปึ๊บ
อ่ะ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยหน้าตาน่ากินอยู่นะ
ลองกินดู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะกลายเป็น game mode 3
เฮ้ยเรากินหมูสามเฮียโคตรโกงอันนี้โกงเกินเอาแล้วเราจะกลับเป็นอันนี้ยังไงอ่ะ
โห อ๋อเขาบอกว่า10 วิจะกลับมาเป็น
โอ้ เฮ้ยดีดีอันนี้ดีมากโคตรดี
ใช่ใช่ดีดีดีเนี่ยเราแบบ game mode 3แล้วก็แบบบินที่หนึ่งปึ๊บ
ใช่แล้วเราก็วาร์ปไปหาคนอื่นได้ด้วยแล้วถ้าเราลอยราคาไว้เงี้ย
แต่มันจะกลับมาที่เดิมนะ
เฮ้ยเฮียเหมือนถอดวิญญาณอะ
นี่ไง เฮ้ยโคตรดีโคตรดีอันนี้ดีจริงทุกคนแต่มันมีดีกว่านี้ไง
คือ
มันเป็นระดับขั้นอัปเกรดก็คือเมื่อกี้ เรามีแอปเปิลทองที่เป็นขวดเลเวลแล้วใช่ไหม
อย่า
เราจะมีแบบอัปเกรดด้วย
อัปเกรดโอ้โห diamond
ใช่ต้องใช้ diamond ในการอัปเกรดมานะทุกคน
หน่อย
ก็วิธีทำก็คือไม่ใช่มาหนึ่งผิด นี่ไง
โอ้ยอัปเกรด
เราได้แล้วทุกคนเป็น
อุ้ย enchant
มันเขียนว่า จะกินแล้วจะกลายเป็น spectator mode 10 วิอ้าวแต่
อ่ะมันก็เหมือนเดิมเลยนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาบอกว่า
โอ้
มันจะไม่กลับมาที่เดิมมั้ง
อุ้ยใช่เหรอ
น่าจะหรือเปล่า
ไหนลองบินขึ้นสูงๆจะตายหรือเปล่า
จริงด้วยไม่กลับมาที่เดิม
ตาย งั้นเราต้องควบคุมระยะทางให้ดี
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี ใช่ใช่ใช่อันนี้ดีมาก
ไม่งั้นจะตกตายแบบเมื่อกี้
ใช่
โอ้โอ้
โอเคเรามาดูอันที่น่าสนใจอันต่อไปเลยดีกว่านะทุกคน
หน่อย
อันต่อไปอันนี้ผมว่าน่าสนใจเกือบที่สุดแล้วนั่นก็คือ
คือ
Apple Peach
พิช กินเกย
Apple แล้วก็ต้องใช้น้ำยานะทุกคนน้ำยาก็คือ
ไอพวกอะไรน้ำยา
Poison โอเค เรามาดูในโต๊ะครับเราวางอย่างนี้วางอย่างนี้
โหใช้ของเยอะชาติ
วาง นี่ไง
ไหนอุ้ยอุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวมากอันนี้
ได้เป็น เขาเขียนว่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งกินนะ
ได้
กินแล้วจะได้ slow poison
ไปสั้น
ไม่รู้เหมือนกันเราลองกินดูแล้วกัน
นะไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อเนี่ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเมื่อกี้มันขึ้นหัวใจดำอ่ะขึ้นวีเดียวอ๋อเนี่ยขึ้นวีเดียวเอง เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
จูบอก
iPhone
อุ้ย Apple iPhone
ใช่ลองกินดูนะ
เนี่ย
มันเป็นแบบเหมือนโทรศัพท์นะทุกคนอ๋อเล่นเพลงได้
เฮ้ย เฟี้ยวเปิดเพลงย้อนเวลาเฮ้ยเราต้องกดย่อย่อเปลี่ยนเพลง
โอ้ยเป็นเพลง Minecraft นะทุกคนไม่ติดลิขสิทธิ์อย่างแน่นอน
<laughs> ปิดไงอะ
โอ้ยเราก็เล่นเราเปิดเพลงให้เราก็เล่นฟังปุ๊บ
เลื่อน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 อืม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 
โอเคทุกคนก็ โอเคทุกคนก็
โอ้
สำหรับคลิปนี้ไม่มีแค่นี้นะทุกคนใครที่อยากเล่นเกี่ยวกับ Apple อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะทุกคน
ปึ๊บ ยาฮู
อันนี้ก็สนุกดีนะทุกคนโอเคไว้แค่นี้นะทุกคนไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย